สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนานาที่เบสเซอร์วิสค่ะ โชว์รูมรถยนต์มือสอง ตั้งอยู่บนถนน Srinakarin ปากซอยศรีนครินทร์ สี่สิบแปด ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้ ซื้อแล้วจบงบไม่บานปลายค่ะ วันนี้นะคะ นานาจะพามาแนะนำรถกระบะสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านหลังของนานาค่ะ เป็น FordRanger เครื่องยนต์ สองจุดสอง XLT รุ่นท็อปสุดนะคะและคันนี้ไมล์น้อยแค่ สองหมื่น กิโลค่ะ เรามาเริ่มชมกันเลย กระจังด้านหน้านะคะ โครเมียม โลโก้ฟอร์ดชัดเจนค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ในส่วนของล้อแม็กอัลลอยนะคะ เดิมๆจากโรงงานยางขอบ สิบเจ็ด ดอกยางเต็มๆสามารถใช้งานได้อีกยาวค่ะ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ สัญลักษณ์ สองจุดสอง นะคะ เกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะมาพร้อมกับบันไดข้าง คิ้วกันสาดเดิมๆจากโรงงาน มือจับเป็นสีโครเมียม รถคันนี้เป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลย ค่ะ ในส่วนของด้านท้ายรถคันนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี สัญลักษณ์ Ranger XLT รุ่นท็อปสุดมาพร้อมกับแม็กไลเนอร์ค่ะ มาพร้อมกับกันชนด้านหลังและ park sensor ด้านหลัง สี่ จุดค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันเลยภายในตัวรถเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกทั้งคัน พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เพิ่มสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ค่ะ และมาพร้อมกับ cruise control การตั้งระบบขับขี่อัตโนมัติ รถคันนี้เลขไมล์แท้แค่ สองหมื่นสี่พัน กิโลค่ะ หน้าจอเครื่องเล่นนะคะ คงความเดิมของ Ford แบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับแอร์เป็นแบบ manual นะคะ และช่องชาร์จไฟ ช่องเสียบ ยู เอส บี เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีด ภายในเดิมๆนะคะ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ด้านหลังห้องผู้โดยสารกว้างขวางนะคะ แอร์เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน เดี๋ยวเราไปทำโปรโมชั่นรถกระบะคันนี้กันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ นานาจะมาทำโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ FordRanger เครื่องยนต์ สองจุดสอง เกียร์ออโต้ หก สปีด ปี สองพันยี่สิบ ไมล์แท้แค่ สองหมื่น กิโลคันนี้ค่ะ ปกตินะคะ หน้าร้านเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ลดไปเลยทันทีเหลือเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ออกรถศูนย์บาทค่ะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท รายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไป สามารถเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ได้แล้วค่ะ ถ้าชอบสนใจนะคะ capture ถ้าแชท add ไลน์ แอส ไอ Best Service หรือติดต่อนานาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สาม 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 แปด สี่ สี่ แปด ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นพิเศษจาก Best Service ที่จะซื้อรถมือสอง อย่าลืมคิดถึงเรา Best Service พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ